และทุกท่านทราบไหมคะว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นี้นะคะ พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ
Oh,
ผู้ชายเสี่ยงมากกว่าผู้หญิง สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับ Bim นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ Bim ด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็จะมาพูดในเรื่องของโรคมะเร็งอีกเช่นเคยค่ะ แต่วันนี้นะคะจะเป็นโรคของมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้ใหญ่นั้นนะคะ ก็จะแบ่งด้วยกันเป็นสองส่วนนะคะ เป็นลำไส้นะคะที่อยู่ในช่วงบริเวณของช่องท้องนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นลำไส้นะคะที่อยู่บริเวณอุ้งเชิงกรานนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ยินกันบ่อยนะคะ ในเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนาะ แล้วโรคนี้นะคะ เรามักจะได้ยินว่าขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการรับประทาน รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็มีเจ็ดสาเหตุนะคะ ที่เสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มาฝากกันค่ะ แต่จะมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ มะเร็งนั้นนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับลำไส้ใหญ่ทุกๆส่วนค่ะ มะเร็งลำไส้ใหญ่ของทั้งสองส่วนมีลักษณะของโรคและวิธีการรักษาแตกต่างกันค่ะ แต่สาเหตุการตรวจการวินิจฉัยระยะรวมถึงการรักษานั้นนะคะ ก็จะคล้ายคลึงกันค่ะ มะเร็งลำไส้ใหญ่นี้นะคะ มักพบมากในวัยอายุช่วง หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ แต่ก็พบได้ทุกอายุนะคะ เพียงแต่ว่าจะพบน้อยนะคะ ในอายุช่วง สี่สิบ ปีลงมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็น สี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วก็พบมากที่สุดในอายุช่วง หกสิบ ปีค่ะ และทุกท่านทราบไหมคะว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นี้นะคะ พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ
Oh,
ผู้ชายเสี่ยงมากกว่าผู้หญิง วันนี้นะคะ Bim ก็มีเจ็ดสาเหตุนะคะ หรือว่าเจ็ดปัจจัยที่เสี่ยงทำให้เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มาฝากทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีสาเหตุอะไรบ้างค่ะ ปัจจุบันนะคะก็ยังไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดเจนนะคะ แต่ของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นั้นเกิดจากอะไรที่แท้จริงนะคะ แต่พบว่ามีหลายๆปัจจัยนะคะ ที่สัมพันธ์กันให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สาเหตุแรกเลยนะคะ นั่นก็คือพันธุกรรมค่ะ ทั้งชนิดพันธุกรรมที่ถ่ายทอด และพันธุกรรมที่ไม่ถ่ายทอดนะคะ ซึ่งทำให้เกิดการอักเสบของลำไส้ หรือเกิดเป็นก้อนเนื้อโพลิปของลำไส้ใหญ่ค่ะ หลายๆโรคนะคะ เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าส่วนใหญ่นะคะก็มักเกิดจากพันธุกรรมค่ะ ใครที่มีพันธุกรรมนะคะ เป็นโรคมะเร็งอยู่แล้ว รวมถึงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นี้นะคะ ก็ควรระวังและดูแลตัวเองไว้ให้ดีนะคะ สาเหตุที่สองค่ะ นั่นก็คืออาหารนะคะ บางการศึกษาวิจัยพบว่าการรับประทานอาหารไขมันสูง หรือว่าอาหารที่ขาดใยอาหารทำให้มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่าค่ะ เพราะการที่เรารับประทานอาหารที่ไม่ค่อยมีกากใยนั้นนะคะ ก็จะไม่มีตัวช่วยนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดลำไส้ให้กับเราค่ะ ในเรื่องของส่วนของไขมันนะคะที่ตกค้างในผนังลำไส้นั้นนะคะ ก็มีส่วนด้วยเช่นกันค่ะ อาหารที่มีกากใยสูงนั้นนะคะ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับไม้กวาดค่ะ ช่วยกวาดแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ในลำไส้ของเรานั่นเองค่ะ สาเหตุข้อที่สาม บางการศึกษาพบว่าการขาดสารอาหารบางชนิดอาจเป็นปัจจัยให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้สูงกว่าผู้ป่วยที่ได้รับสารอาหารครบถ้วนค่ะ การขาดสารอาหารบางชนิด ก็มีส่วนทำให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะคะ ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดนะคะ ว่าเป็นสารอาหารตัวไหนนะคะ ดังนั้นนะคะเราควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ ให้ครบถ้วนเลยนะคะในหนึ่งวัน แล้วก็รวมถึงการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยนะคะ และอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ มาดูสาเหตุข้อที่สี่กันค่ะ การรับประทานผักผลไม้น้อยนั่นนะคะ ก็ทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ เพราะผักผลไม้นั้นนะคะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้มากกว่าอาหารกลุ่มอื่นค่ะ สาเหตุข้อที่ห้า น้ำหนักเกินมาตรฐานค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนเรานะคะ ถ้าเกิดน้ำหนักเกินมาตรฐานหรือค่า บี เอ็ม ไอ ของร่างกายนั้นนะคะ ก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆค่ะ ดังนั้นเราควรควบคุมน้ำหนักนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ ข้อที่หกนะคะ นั่นก็คือการดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์นะคะ การดื่มสุราหรือแอลกอฮอล์นะคะ ก็มีส่วนทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เช่นกันค่ะ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแอลกอฮอล์นั้นนะคะ ไม่ดีต่อร่างกายของเราแน่นอนค่ะ การที่เราดื่มแล้วก็สะสมไปเป็นระยะเวลานานๆนั้นนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ มาดูสาเหตุข้อที่เจ็ดกันนะคะ สาเหตุข้อที่เจ็ดคือการสูบบุหรี่ค่ะ ก็อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงนะคะ ต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากจะเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปอดแล้วนะคะ ก็ยังเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อีกค่ะโหบุหรี่นี่มันร้ายมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราลดได้ควรลด ถ้างดได้ควรงดค่ะ แล้วเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ทั้งปอดแล้วก็รวมไปถึงลำไส้ของเราก็ปลอดภัยจากโรคมะเร็งด้วยค่ะ เราก็ได้ทราบถึงเจ็ดสาเหตุไปแล้วนะคะ มีใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ไหมนะคะ ไปเช็คกันนะคะว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี้นะคะ ก็ควรถอยออกมานะคะ ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิด สักนิดนั่นแหละก็ได้นะคะ ถอยทีละนิดละนิดนะคะ แล้วเราก็จะห่างไกลจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ ห้า หมู่ในแต่ละวันค่ะ รวมไปถึงนะคะ การออกกำลังกายและพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอด้วยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของคุณในเบื้องต้นได้นั่นเองค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ออกไปให้กับคนที่รู้จักหรือคนที่คุณรักนะคะ ได้เห็นคลิปนี้กันค่ะ ถ้าอยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าโรคอะไร รวมถึงพืชผักสมุนไพรอะไรนะนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ บอก Bim ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยว Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ